ร่วมสนับสนุนรายการโดย อาหารพืช อินทรีย์ชีวภาพ อาร์ บี ไอ ชนิดทางใบและทางดิน อาร์ บี ไอ เราจะพลิกแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทอง
คำฝอยเป็นพืชไร่ที่ปลูกเพื่อนำเมล็ดไปสกัดน้ำมัน และกลีบดอกนำมาตากแห้ง ทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้ น้ำมันดอกคำฝอยมีคุณภาพดีสำหรับการบริโภค เนื่องจากมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงถึง เจ็ดสิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกลีบดอกคำฝอยที่มีสีแดงส้มหรือเหลืองส้ม จะมีสารสองชนิดคือ คาทามิน ซึ่งเป็นสารที่ให้สีแดง สามารถละลายได้ดีในด่าง ใช้เป็นสีสำหรับการประกอบอาหารได้ และยังใช้เป็นส่วนประกอบในการทำเครื่องสำอางหลายชนิด และสารคาทามิดีน ซึ่งให้สีเหลืองสามารถละลายได้ดีในน้ำ นำมาใช้เป็นเครื่องดื่มสุขภาพ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ขยายเส้นเลือด บำรุงโลหิต ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเป็นต้น ในปัจจุบันชาคำฝอยนี้เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่ประชาชนให้ความสนใจและนิยมบริโภค สำหรับประเทศไทยเคยมีการส่งเสริมการปลูกคำฝอยมาแล้วระยะหนึ่ง แต่ทว่าไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากพันธุ์คำฝอยที่เคยส่งเสริมให้ปลูกนั้น เป็นพันธุ์ที่มีหนามที่ใบและกลีบเลี้ยงรองดอก ซึ่งเป็นอุปสรรคในการเก็บเกี่ยวอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงได้มีการปรับปรุงพันธุ์คำฝอยไร้หนามขึ้น
คำฝอยไร้หนามพันธุ์พานทองนี้จะเป็นพันธุ์ที่มีทรงต้นสวยนะคะ แล้วก็มีการแตกกิ่ง กิ่งที่แตกนี่ก็จะประมาณ สามถึงห้า กิ่ง แล้วก็จะแตกกิ่งจาก ความสูงของลำต้นประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ กิ่งที่แตกนี้จะมี ทำมุมแคบกับลำต้น ทำให้เราลักษณะลักษณะทรงต้นแบบนี้สามารถที่จะทำให้ เพิ่มจำนวนต้นต่อพื้นที่ได้ก็จะทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นได้นะคะ และนอกจากนี้คำฝอยไร้หนามพันพันทองนี้จะมีดอกค่อนข้างใหญ่นะมีและกลีบดอกมีสีเหลืองส้ม ซึ่งกลีบดอกสีเหลืองส้มนี้จะทำให้ได้สารพวกคาทาคาทามีน และก็คาทามิดีนนี่ในปริมาณที่สูง และเมื่อเราเก็บกลีบดอกของคำฝอยไร้หนามพันพันทองนี่มาตากแห้งนะคะ มาชงชา ก็จะได้สีเหลืองค่อนข้างสวยและมีกลิ่นหอม สำหรับโดยอายุวันออกดอกของคำฝอยไร้หนามพันพันทองนี้ก็จะมาประมาณ หกสิบแปด วัน ความสูงก็ประมาณ หนึ่งร้อย เซนติเมตร สำหรับผลผลิตเมล็ดนะคะ ผลผลิตเมล็ดของคำฝอยไร้หนามพันธุ์พานทองนี้ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัมต่อไร่ สำหรับผลผลิตกลีบดอกแห้งนะคะ ก็ประมาณ แปด กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของคำฝอยพานทองนี้ก็คือว่า จะมีกรดไขมัน ไม่อิ่มตัว linoleic acid ในเมล็ดค่อนข้างสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การปรับปรุงพันธุ์คำฝอยไร้หนามนี้ทางโครงการปรับปรุงพันธุ์คำฝอยของภาควิชาพืชไร่นามหาวิทย-มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เริ่มทำการปรับปรุงมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยได้รับสายพันธุ์คำฝอย ทั้งมีหนามและไม่มีหนามจาก เอฟ เอ โอ และเริ่มทำการปลูกทดสอบและคัดเลือกพันธุ์โดยใช้วิธีการคัดเลือกพันธุ์แบบ คัดสายพันธุ์บริสุทธิ์ และก็ได้สายพันธุ์คำฝอยไร้หนาม ซึ่ง คำฝอยไร้หนามสายพันธุ์ เค ยู สี่ศูนย์สามแปด ซึ่งให้ผลผลิตสูงทั้งกลีบทั้งผลผลิตกลีบดอกและผลผลิตเมล็ด และก็ได้นำไปทดสอบในสภาพไร่เกษตรกร ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี และทางโครงการก็ได้แนะนำพันธุ์นี้ให้กับเกษตรกรได้ปลูกในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาค่ะ
สำหรับวิธีการปลูกคำฝอยนั้น สามารถปลูกได้ทั้งแบบหว่านและแบบปลูกเป็นแถว ควรปลูกในช่วงปลายฤดูฝน หรือในฤดูแล้งที่มีความชื้นในดินพอสมควร ทั้งนี้เพราะคำฝอยเป็นพืชที่ทนแล้งได้ดี และเนื่องจากคำฝอยเป็นพืชที่มีรากลึก จึงควรมีการไถเพื่อเตรียมดินให้ลึกพอสมควร ซึ่งจะช่วยให้รากของคำฝอยเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี
สำหรับวิธีการปลูกคำฝอยเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตสูงนั้น ก็แนะนำให้เกษตรกรนี้ปลูกในระยะระหว่างระยะห่างระหว่างแถว ห้าสิบ เซนติเมตร และระหว่างต้น ห้า เซนติเมตร แล้วก็ปลูกสี่แถว สี่แถวติดกันนะคะ แล้วก็เว้น เว้น หนึ่ง เมตร แล้วก็ปลูกเช่นเดียวกันอย่างนี้อีก เพื่อที่ว่าจะได้เดินเข้าไปเก็บเกี่ยว กลีบดอกได้อย่างสะดวกและไม่ทำให้ต้นหักล้มนะคะ สำหรับระยะเวลาที่เก็บกลีบดอกที่จะทำให้ได้ผลผลิตสูง แล้วก็มีคุณภาพ กลีบดอกดี และขณะเดียวกันผลผลิตเมล็ดก็ไม่เสียหายด้วยนั้น ก็แนะนำให้เกษตรกรเก็บทุกๆ สามวันนะคะ แล้วก็ดอกที่กลีบดอกที่จะเก็บได้นั้น ก็ให้ดูที่ว่ากลีบดอกวงนอกสุดที่บานแล้วนี่เริ่มเหี่ยวนะคะ ถึงจะเก็บได้ อันนี้ก็จะทำให้ว่าได้กลีบดอกที่มีคุณภาพสูง และขณะเดียวกันเมล็ดก็ได้รับการผสมพันธุ์ และก็จะพัฒนาเป็นเมล็ดที่ สมบูรณ์นะคะ เพราะและจากจากวิธีการเก็บแบบนี้นะคะ ก็มีรายงานจากประเทศจีนว่าจะทำให้ได้ผลผลิตของเมล็ดเพิ่มขึ้นกว่าการไม่เก็บกลีบดอกด้วย
สำหรับน้ำมันจากคำฝอยยังได้รับการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอีกหลายชนิด เช่นสบู่ ใช้เป็นส่วนประกอบการทำสีและน้ำมันขัดเงา เนื่องจากมีคุณสมบัติในการรักษาสีไว้ได้ดี ส่วนกากเมล็ดที่เหลือจากการสกัดน้ำมันยังมีโปรตีนสูง ใช้เป็นอาหารสัตว์หรือทำปุ๋ยได้ การส่งเสริมให้มีการปลูกคำฝอยไร้หนาม สายพันธุ์พันทอง จึงเป็นการส่งเสริมการปลูกพืชเป็นการค้า เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการปลูกพืชของเกษตรกรไทย ซึ่งจะสามารถทำรายได้จากเมล็ดและกลีบดอกคำฝอยได้เป็นอย่างดี